สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ Magrood จะมาตอบคำถามนะคะซึ่งเป็นประเด็นที่ Magrood คาดว่าคนไทยหลายๆคนที่เรียนภาษาสวีเดนที่สวีเดนนะคะเรียน SFI ส่วนใหญ่จะเป็นเรียน SFI นะคะก็ประสบปัญหาเดียวกันนะคะประสบปัญหาเดียวกันเพราะฉะนั้นขออนุญาตเอามาไลฟ์นอกห้องเอามาไลฟ์นอกห้องเรียนเลยนะคะใครที่สนใจแชร์ไปได้นะคะ Magrood ขออนุญาตแชร์ให้นักเรียนแป๊บหนึ่งโอเคตรงนี้แล้วก็ ตืดโอเค เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะใครที่เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะคำถามที่เพื่อนถามมาซึ่ง Magrood คิดว่าหลายๆคนก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะคะคือตอนนี้งงๆสับสนมากค่ะไปเรียน SFI Class D ระดับ D นะคะระดับ สูงสุดของ SFI เนาะ ครูก็สอนกระโดดไปมาเรื่อง verb ยังสอนไม่จบเรื่องคำกริยายังสอนไม่จบก็ไม่สอนต่อไปสอนเรื่องอื่นวกไปวนมาทำให้เบื่อไม่อยากเรียนเลยนะคะซึ่งปัญหาตรงนี้ Magrood เข้าใจทั้งนักเรียนแล้วก็เข้าใจทั้งคุณครูนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเพื่อนๆในกลุ่มแชทที่เรียนออนไลน์ด้วยกันตอบว่ายังไงตอบน่ารักมากห้องนี้อบอุ่นมากเดี๋ยวฟังคำตอบของเพื่อนแล้ว มาดูคำตอบของ Magrood นะคะเพราะว่า บางทีปัญหาอย่างหนึ่งเนี่ยมันมีวิธีแก้ได้หลายๆอย่างยิ่งเราทำหลายอย่างมันก็ยิ่งช่วยให้มัน ง่ายขึ้นนะคะโอเคของเพื่อนบอกว่านะคะอันนี้ปัญหาถ้าเราเจอนะลอง อันที่หนึ่งคือ ก่อนไปต่อขออนุญาตออกตัวนะว่า Magrood ไม่ได้มาตำหนิระบบ SFI นะคะระบบ SFI ดีมากแล้ว Magrood แนะนำนักเรียนทุกคนเลยนะคะที่เรียนออนไลน์กับ Magrood ว่าอย่าทิ้งการเรียนในระบบนะอย่าทิ้ง SFI นะเพราะ SFI เขาให้ในสิ่งที่ Magrood ให้ไม่ได้เราเสริมกันนะคะ SFI ให้การบ้าน SFI มีเพื่อนมีครู SFI มีหลายๆอย่างที่ Magrood ให้ไม่ได้สิ่งที่ Magrood ให้คือให้ความรู้ด้านไวยากรณ์ภาษาสวีเดนซึ่งมันจะทำให้เราเรียน SFI ได้ง่ายขึ้นมันเสริมกันนะคะอย่าทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะโอเคเพื่อนตอบมาเพื่อนบอกว่าค่อยๆสะสมไปทีละนิดนะคะเช่นครูสอนเรื่อง verb นิดนึงเรื่องคำกริยาเราก็สะสมไว้นิดนึงบางทีเรื่องอื่นก็สำคัญครูเลยสอนเรื่องอื่นด้วยเพราะการจะเรียนหรือพูดหนึ่งประโยคให้ได้มันจะมีทั้งประธานมันไม่ใช่ verb นะคะประธานมันจะเป็น คำนามหรือคำสรรพนามแล้วมันก็จะมีกริยา verb บางทีมีกรรมนะคะแล้วคำบอกเวลาสถานที่อีกมากมายครูคงคิดว่าถ้าสอนแต่ verb กริยาอย่างเดียวคงสอนไม่ทันแน่ๆเลยนะคะเลยจับเอาทุกอย่างมาสอนอย่างละนิดละหน่อยให้นักเรียนนำไปใช้งานได้ก่อนอันนี้ถูกต้องที่สุดเลยนะคะในมุมมองของคนสอนนะคะในระบบ SFI เอาจริงๆถ้าสอนเรื่องเดียวสอนกันทั้งปีก็ไม่จบค่ะถูกต้องค่ะคือมันเยอะมากเรียน SFI ใช้ระยะเวลาในการเรียนสั้นมากเพราะฉะนั้นอุ๊ยขออนุญาต ลืมลบชื่อขออภัยมากๆนะคะ เพื่อนคนนี้น่ารักค่ะ แต่ปกติมะกรูดจะปิดชื่อนักเรียนนะคะ คิดว่าครูอาจจะเลือกสอนเฉพาะที่จำเป็นก่อนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ค่อยเรียนอย่าเพิ่งท้อ อันนี้เป็นคำตอบของเพื่อน แล้วก็ครูกระโดดไปกระโดดมาเราก็ตะครุบไป มาจับอะไรได้ก็เก็บสะสมไว้ในถุงก่อน วันหน้ารู้เพิ่มค่อยเอามารวมกัน เดี๋ยวก็ได้เยอะเองค่ะ อันนี้เป็นทัศนคติที่ดีมากนะคะ อันนี้คือคำตอบของเพื่อนน่ารักมาก มาดูคำตอบของมะกรูดนะคะสำหรับกรณีที่เราเรียน SFI แล้วเรางงนะคะ มันมีทาง มีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยตัวที่ 1 คือ Läxhjälp นะคะมะกรูดมีบริการติวการบ้านนะคะ ถ้าเราไปเรียน SFI แล้วงง ติดต่อมะกรูดได้นะ แล้ว Läxhjälp อันนี้นะคะ ห้องติวการบ้านเนี่ย แถมให้สำหรับคนที่เรียน ไวยากรณ์กับมะกรูดอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเล่มเขียวหรือเล่มแดงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้างงติดต่อมะกรูดมาได้ แล้วอันที่2บางทีถ้าสมมติว่าเราไปเรียน SFI แล้วครูสอนเรื่องนี้แล้วข้ามไปเรื่องนั้นเนี่ยนะคะ ก็ ติดต่อมะกรูดมาได้เหมือนกันว่าเอ้ยอยากเข้าใจเรื่องนี้วันนี้ครูสอนเรื่อง verb ยังไม่จบเลยแต่มันคาใจฉันอยากจะรู้ให้มันลึกอย่างเงี้ย ติดต่อมะกรูดมาได้เดี๋ยวมะกรูดเลือกคลิปส่งให้นะคะ มันมีคลิปแล้วมะกรูดสามารถเลือกคลิปให้ด้วยว่า หัวข้อเรื่อง verb คำกริยานะ คลิปพวกนี้สำคัญดูก่อนเลยต้องดู ถ้าเป็นในห้องเรียนมันจะมะกรูดจะเขียนไว้อย่างนี้นะคะ อันไหนที่สำคัญต้องดูเนี่ยเป็นทฤษฎีต้องดู ส่วนคลิปอื่นๆที่ไม่ได้มีสัญลักษณ์ต้องดู ไม่มีข้อความว่าต้องดูอย่างนี้ มันเป็นแบบฝึกหัด ถ้าเราดูมันจะทำให้เราแม่นมากขึ้น นะคะ ทีนี้มองในมุมมองของครูมะกรูดเข้าใจครูเลย เพราะว่ามะกรูดสอนภาษาสวีเดน ถวายการสอนถวายความรู้ภาษาสวีเดนให้พระสงฆ์ไทยในสวีเดนมะกรูดก็แบบเพราะว่าเวลามันน้อย สอนผ่านซูมเวลามันน้อย แล้วเนื้อหามันเยอะมากนะคะ อยากจะให้ความรู้พระเยอะมากๆ มันก็จะทำให้ลงแตะอะไรได้ไม่ลึก ที่มะกรูดสอนพระก็คือสอนเรื่องการเรียงคำในประโยค แล้วก็สอนเรื่องคำกริยาคำนามเนี่ย ไม่ได้แตะ คำคุณศัพท์คำอื่นๆไม่ได้แตะ คือแตะน้อยๆ แตะน้อยๆ แตะแค่ผ่านๆนะคะ เพราะเวลามันไม่เพียงพอต่อการสอนเพื่อนำไปใช้งาน เพราะเราจะโฟกัสไปที่คำเกี่ยวกับพระคำเกี่ยวกับศาสนาเนาะ อันนี้มะกรูดเข้าใจ มะกรูดก็แนะนำพระว่าให้ต้องมาเรียนไวยากรณ์นะคะ ต้องมาเรียนไวยากรณ์เล่มแดงเล่มนี้ นะคะ ไวยากรณ์มันเป็นโครงสร้างของทุกอย่าง โอเคนะ อันนี้จบแล้วนะคะ ประเด็นนี้คือมาเรียน แล้วก็ส่งคำถามมาถามมะกรูดได้ ต่อไปมีเพื่อนอีกคนนึงบอกว่าเหมือนกันเลย เพิ่งสมัครเรียนกับครูมะกรูด เพื่อนๆเรียนกันก่อน เราเพิ่งมาทีหลัง ก็เรียนตามหลังเพื่อนไปเรื่อยๆ บางทีเข้าห้องไลฟ์สดพร้อมเพื่อน แต่เรายังไปไม่ถึง แต่พยายามตั้งใจฟัง และพยายามเข้าใจเท่าที่จะเข้าใจได้ และจะเก็บที่พอเข้าใจใส่ถุงไว้ก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นเทคนิคที่ดีมาก ถ้าเรามาสมัครเรียนห้องแดงทีหลัง เราก็จะต้องทบทวนดูคลิปเก่าๆ เพื่อตามเพื่อนให้ทัน แต่ว่าไม่ต้องเร่ง คือถ้าเราอยากจะไลฟ์ให้สนุกก็ทบทวนนะคะ คลิปที่มะกรูดส่งให้ แต่ถ้า หลายคนส่วนใหญ่คนที่เรียนในห้องแดงเนี่ยเขาจะเรียนตามลู่ของตัวเองวิ่งบนลู่ของตัวเองนะคะมีคนที่มาดูไลฟ์ในห้องแดงน่าจะประมาณ 15-20 คนนะคะนอกนั้นอีก150กว่าคนเนี่ยมาดูเมื่อเขาว่างนะคะเราดูได้แบบที่เราต้องการนะคะแล้วก็แต่ทุกครั้งที่เรียนคนนี้นะคะบอกว่าจะใช้ทั้งตาดูหูฟังมือจดเรียกว่าจดทุกประโยคที่ครูพูดเพื่อนพูดยอดเยี่ยมมากมะกรูดบอกนะคะว่าตาดูหูฟังสมองคิดจิตแจ่มใสไม่เข้าใจให้ถามนะคะแล้วก็จดด้วยเวลามะกรูดอ่านหนังสือมะกรูดก็จดค่ะไม่ได้บอกนักเรียนไม่ได้บอกว่าบอกให้นักเรียนทำแต่ตัวเองไม่ทำนะคะอ่านหนังสือมะกรูดก็จดประโยคไหนที่น่าสนใจ ตัวอย่างการใช้มะกรูดจดเหมือนกันค่ะเนี่ย จดพยายามตั้งใจจดนะคะโอเคการที่จดเนี่ยนะคะคุณยายมะกรูดบอกว่าจำดีกว่าจดถ้าจำไม่หมดก็จดดีกว่าจำ นะคะแนะนำให้จดให้จดแล้วถ้าใครจดทุกประโยคนะช่วยเขียนบอกมะกรูดได้ว่าในเล่มแดงเนี่ยมันมีประโยค ทั้งหมดกี่ประโยคที่เราเรียนไป ถ้ามีโอกาสว่างมะกรูดอยากจะจดมากเลยเพราะว่ามันมีคำศัพท์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันได้เยอะมากนะอันนี้ อันไหนไม่ทันกดหยุดแล้วกลับไปดูใหม่ดีมากเวลาที่เราดูคลิปย้อนหลังแล้วสามารถกดให้มะกรูดเงียบได้กดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปดูใหม่แล้วก็ นักเรียนคนนี้เรียนตามหลังไล่ไปทีละบท ก่อนนอนนะคะเรียนเบาๆ1บทถ้าวันไหนที่หยุดงานเรียนทั้งวันได้ 3-4 บทได้ 3-4 คลิปนะคะจากไม่รู้ภาษาสวีเดนเลยตอนนี้เริ่มเข้าใจและจำคำศัพท์ได้หลายคำเข้าใจเรื่องการสร้างประโยคบอกเล่าคำถามปฏิเสธนะคะเข้าใจ tense ต่างๆถึงจะยังไม่แม่นแต่เข้าใจนะคะ มีคอมเมนต์มาบอกว่าหนูเอาวิชาจากครูมะกรูดมาใช้กับสามีที่บ้านล่าสุดเอาไปใช้กับครูที่ SFE ยอดเยี่ยมมากใส่หัวใจให้เพื่อนมาเลยนะคะมีหลายคนทำแบบนี้นะคะหลายคนฟังคลิปบทเรียนมะกรูดนะคะ ระหว่างที่เขานั่งรถพอไปถึงเขาก็ไปใช้สมมติว่านั่งรถไปทำงานอ่ะเรียนไปไปถึงที่ทำงานลองเอาประโยคในคลิปไปพูดแล้วมันจะทำให้เราได้โดยไม่ต้องจำ นะคะเรียนปุ๊บนำไปใช้เลยยิ่งดีถ้าไม่มีเพื่อน คุยด้วยจดค่ะจด เดี๋ยวนี้อัดคลิปเสียงตัวเองก็ได้นะคะเอาไปใช้กับสามีสามีก็จะชื่นใจภูมิใจก็จะเพิ่มความรักในครอบครัวนะคะเอาไปใช้กับเพื่อนที่ทำงานเขาก็จะชื่นชมมันทำให้เรามีเสน่ห์เวลาที่เรามีความพยายามเนี่ยนะคะมันทำให้เรามีเสน่ห์แล้วทำให้เราก้าวหน้าได้ง่ายนะบางคนก็นั่งรถไป ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งอย่างนี้เขาก็นั่งดูคลิปแล้วเขาก็เอาไปใช้นะคะ อันนี้บอกว่าถ้าวันไหนที่หยุดงานก็ จะเรียนทั้งวันได้ 3-4 บทนะคะจากไม่รู้ภาษาสวีเดนเลยตอนนี้เริ่มเข้าใจและจำคำศัพท์ได้หลายคำเข้าใจเรื่องการสร้างประโยคบอกเล่าคำถามปฏิเสธและการใช้ tense ต่างๆถึงจะยังไม่แม่นแต่เข้าใจนี่แหละชื่นใจมากเริ่มจากความเข้าใจก่อนนะคะเข้าใจ นำไปใช้งาน นะคะ เรียนอย่างเข้าใจไม่ต้องจำเยอะค่ะนำไปใช้งานแล้วเดี๋ยวมันได้เอง เหมือนภาษาไทยเนี่ยเรายังไม่ได้ต้องนั่งท่องศัพท์เลย นะคะเราฟังแล้วเราก็ไปพูดตาม แต่ว่าพอเรามาเรียนภาษาสวีเดนเราไม่ได้มีเวลาเยอะเหมือนการเรียนภาษาไทยนะคะกว่าเราจะพูดภาษาไทยได้ <coughs> สื่อสารได้ก็หลายปีนะ6 7 8 ปีนะคะเราไม่มีเวลาเยอะขนาดนั้นเพราะฉะนั้นการมาเรียนอันนี้มันเป็นการเดินทางลัดเป็นการเดินทางลัดนะคะคือรู้หลักรู้กฎไปเลยมีคนวิเคราะห์สรุปกฎมาให้แล้วเราฟังแล้วนำกฎนั้นไปสังเกตและไปใช้งานจริงโอเคนะ อันนี้นักเรียนคนเดิมนะคะบอกว่าไม่น่าเชื่อเลยค่ะรู้สึกมหัศจรรย์มากเฮ้ยเรารู้ อันนี้มันทำได้จริงๆนะคะคนที่มาเรียนไวยากรณ์ถ้าตั้งใจดูคลิปจริงๆเนี่ยมันได้จริงๆค่ะมันได้จริงๆ Magrood รู้เพราะว่า Magrood สอนคนที่เรียนในห้องมีตั้งแต่ เท่าที่เขาบอกมานะคะมีจบป.4 จบป.6 แล้วก็จบม.3 ม.6 มหาลัยปริญญาตรีปริญญาโททุกคนเรียนห้องเดียวกันนะคะแล้ว Magrood เชื่อว่าอะไรที่ อธิบายให้คน พื้นฐานความรู้น้อยเข้าใจคนที่มีความรู้เยอะมาก็จะเข้าใจได้เหมือนกันมันเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะโอเคอันนี้คือ ตอบคำถามเนาะสำหรับคนที่เรียน SFI แล้วนะคะอ้าวคนนี้ยังไม่จบลืม คนที่เรียนตัวนี้เขาบอกว่าเวลาเรียนจะรู้สึกสนุกค่ะเหมือนผจญภัยค่อยๆรู้ทีละเรื่องทีละเรื่องแล้วทำให้อยากรู้อยากเรียนครู Magrood ทำบทเรียนไว้เป็นบทๆต่อเนื่องชวนติดตามชวนให้อยากรู้ไปเรื่อยชื่นใจมากนะคะแสดงว่าคนนี้จุดไฟติดแล้ว Magrood อยากจะบอกนะคะว่า Magrood บางที Magrood ก็จะเปรียบเทียบกับการปั่นจักรยานช่วงที่เราเรียนปั่นจักรยานใหม่ๆใช่ไหมปั่นไปแล้วมันก็ล้มปั่นไปแล้วก็ล้มมันอาจจะทำให้เราท้อแต่ถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆ มันปั่นได้เพราะ เราสามารถตั้งจักรยานให้มันสมดุลได้แล้วมันจะไปได้ง่ายมันจะสนุก หรืออีกตัวอย่างหนึ่งเปรียบเทียบสมมติว่าเราเคยเห็นสมัยโบราณที่เขาใช้ไม้ ถูกันใช้ไม้สีกันอย่างนี้ให้มันเกิดไฟใช่ไหมคะถ้าเราเพียรทำเนี่ยนะเพียรทำมาดูคลิปขยันดูคลิปมีวินัยดูคลิปทุกวันมันได้จริงๆไม่ได้พูดเล่นค่ะนะคะขอให้อดทนในช่วงต้นทำไปอย่างนี้ไฟยังไม่ลุกไม่เป็นไร ทำต่อเรื่อยๆไม่ใช่ทำไปแป๊บนึงหยุด มันก็ไม่เกิดความร้อนไฟมันก็ไม่ลุกนะคะอันนี้ทำไปเรื่อยๆดูไปหลายคนดูคลิป Magrood แล้วจะติดใจดูคลิปแล้วจะเพลินแล้วจะอยากรู้พอเราเริ่มทำแล้วเนี่ยนะ เบื้องต้นมันจะยากเบื้องต้นมันจะยากเสมอ <laughs> เกิดไม่ทันเกิดไม่ทันนะคะสีไฟ เบื้องต้นเนี่ย มันจะยาก นะคะแต่ว่าถ้าเราอดทนที่มันยากเพราะเราไม่คุ้นเคยถ้าเราอดทนทำต่อทำเรื่อยๆขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำยากก็ทำนะคะดูคลิปวันละ1คลิปดูไปเรื่อยๆ แล้วก็จดด้วยแล้วก็มาดูซ้ำทบทวนนะคะคลิปละ3ครั้ง5ครั้งยิ่งดีนะคะมันได้ มันได้จริงๆนะคะ มันได้จริงๆ โอเคนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเรียน SFI แล้วงง อย่านั่งงงอยู่คนเดียวนะคะ ติดต่อมะกรูดมาที่มันมีทางออกค่ะ มันมีทางออกนะคะ เพราะว่ามีคนเขาทำมาแล้ว ถ้าเราอยากสำเร็จ เราก็เดินตามคนที่เขาสำเร็จเท่านั้นเอง ชีวิตไม่ได้ซับซ้อนไม่ได้ยุ่งยากไปกว่านี้เลยค่ะ อยากสำเร็จเดินตามคนที่สำเร็จนะคะ เอาแผนที่ที่ดี ติดกระดุมให้ถูก ติดกระดุมให้ถูกตั้งแต่เม็ดแรกนะ ตรงนี้เสร็จแล้วเรื่อง SFI ต่อไปมีคำถามมานะคะคำถามนี้น่ารักมาก เราจะรู้ได้ยังไงคะว่ากริยาช่องหนึ่งนะคะ ในห้องเราจะเรียนเรื่องการผันนะคะ ผันกริยาช่อง 1 ช่องคำสั่ง ช่อง 2 infinitive นะคะ ที่ใช้หลังกริยาช่วยเช่น ska เป็นต้นนะคะ ช่อง 3 คือปัจจุบัน presens ช่อง 4 คืออดีตนะคะ preteritum ที่มีเวลาชัดเจน ช่อง 5 คือ perfect นะคะ อันนี้จะมีกฎ คำถามก็คือว่าจะรู้ได้ยังไงแหละว่าช่อง 1 ช่องคำสั่งเนี่ยลงท้ายด้วยสระหรือพยัญชนะ คือถ้ารู้ว่าช่อง 1 ลงท้ายด้วยพยัญชนะหรือสระก็จะผันต่อได้ แล้วถ้าไม่รู้ว่าช่อง 1 ลงท้ายด้วยอหรือลงท้ายด้วยพยัญชนะเราจะทำอย่างไรดี เดี๋ยวไปดูกันต่อในห้องเรียนออนไลน์ เพราะมันจะได้พูดภาษาเดียวกันนะคะ เดี๋ยวคำตอบคำถามนี้มะกรูดจะไปตอบในห้องเล่มแดงนะคะว่าเพราะว่าเรามี pattern ของเราอยู่แล้ว มันสื่อสารภาษาเดียวกันมันต่อได้ง่ายขึ้น โอเค แล้วเจอกัน จริงๆมะกรูดอยากจะมาไลฟ์นอกห้องอีก 2-3 เรื่องนะคะ ถ้าทันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะ แต่ตอนนี้ขอเข้าไปห้องเรียนก่อนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ